ข้าจะพาเอ็งไปในป่า ข้าจะพาเอ็งไปเก็บหัวกะโหลกคน เอ็งอยากจะไปไหมล่ะ
ได้สิแม่หมอ ไปวันไหนดีแม่หมอ
เดี๋ยวรอเอ็งว่างๆ ข้าจะพาไป
โอเคครับแม่หมอ งั้นตามนั้นเลยครับ
เดี๋ยว วันนี้ข้าไม่อยากจะไปไหน เพราะข้าไปมาแล้ว
อ๋อ ทุกคน
ฝนก็ตก ข้าเลยไม่อยากออกจากบ้าน
เดี๋ยวแม่หมอเนี่ยจะพาผมไปเก็บหัวกะโหลกคนที่ตายทั้งกลมนะทุกคน
ว่างๆ เอ็งก็พาไอ้คนนั้นมาสิ
ได้ครับแม่หมอ
จะได้ไปด้วยกันทั้งสามคน
ได้ครับ อ๋อ พาท่านชายไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ มันชื่อท่านชายเหรอ
ใช่ครับแม่หมอ ท่านชายเป็นผู้มีบุญคุณกับผมมากๆ เลยครับผมแม่หมอ
สงสัยมันนี่นิสัยดี
ใช่ครับแม่หมอ
แล้ววันนี้เอ็งมาเอ็งมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรครับ แค่อยากมาเที่ยวหา มาเยี่ยมแม่หมอเฉยๆ ครับ แล้วแม่หมอจะพาผมไปวันไหนเนี่ย วันจันทร์หรือวันอะไรเนี่ย
ก็แล้วแต่เอ็ง เอ็งมาหาข้าเมื่อไหร่ข้าจะพาเอ็งไป
ได้ครับแม่หมอ ก็สวัสดีนะครับผม ก็สวัสดีพี่ๆ ลุงป้าน้าอา ทุกๆ คนทุกๆ ท่านกันด้วยนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องนันท้าพิสูจน์นะครับผมทุกคน ก็สำหรับเย็นนี้นะทุกคน ผมเนี่ยจะมาเยี่ยมแม่หมอนะทุกคน ก็ช่วงนี้ก็ชาวบ้านเนี่ยก็ได้มาหาผมอีกแล้วนะทุกคน ก็ชาวบ้านก็บอกว่าช่วงเนี้ยเหมือนเสียงนั่นน่ะจะหายไปแล้วนะทุกคน ก็แม่หมอเนี่ยเป็นคนไปทำพิธีในบ้านชาวบ้าน เพื่อให้ดวงวิญญาณของสิ่งลึกลับอะได้ออกไปนะทุกคน ก็วันนี้ก็เลยจะมาเยี่ยมแม่หมอนะ ได้ซื้อของมาฝากแม่หมอด้วยทุกคน ก็ไม่รู้ว่าแม่หมอเนี่ยจะอยู่บ้านหรือเปล่านะทุกคน ก็วันนี้ก็ผมก็ได้เดินทางมาคนเดียวนะครับผมทุกคน ก็เอางี้ทุกคน เพื่อไม่เสียเวลานะ เดี๋ยวฟ้าก็จะมืดแล้วทุกคน เดี๋ยวไปหาแม่หมอกันทุกคน ไม่รู้ว่าแม่หมออยู่บ้านหรือเปล่านะ แต่เอางี้ทุกคน เพื่อไม่เสียเวลา เดี๋ยว <coughs> เดินทางไปหาแม่หมอกันเลยนะครับผมทุกคน ไป นี่นะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินสำรวจบ้านแม่หมอกันนะ อย่างแรกก่อนที่เราจะขึ้นไปนะผม นี่แม่หมอก็อยู่แบบติดภูเขาเลยนะผมทุกคน นี่นะ ก็ดีนะทุกคน ก็แม่หมอก็อยู่ใกล้ถนนเลยนะทุกคน ก็จะได้ยินเสียงรถด้วยนะผม ก็นี่นะทุกคน คือแบบที่นี่ก็มีเด็กๆ เยอะเลยนะ มันเจอแม่หมอ เฮ้ย แม่หมอหรือเปล่าวะ ไปทุกคน เราขึ้นไปดูแม่หมอกันก่อนนะ แม่หมออยู่ เหมือนจะอยู่บ้านด้วยนะทุกคน วันนี้เหมือนแม่หมอจะอยู่บ้านนะทุกคน ไป เดี๋ยวเราขึ้นไปดูแม่หมอกันว่านี่แม่หมอทำอะไรอยู่นะผมทุกคน สงสารแม่หมอเหมือนกันนะทุกคน <coughs> แม่หมอก็จะอยู่แบบรกๆ หน่อยนะทุกคนนี่นะ แม่หมอสวัสดีครับแม่หมอ
มาอีกแล้วเหรอ
ใช่ครับแม่หมอ แม่หมอทำอะไรอยู่ครับ
กูไม่ได้ทำอะไร กูกำลังรอ
รอผมเหรอ
ใช่ กูกำลังรอมึง
แม่หมอ แม่หมอครับแม่หมอสบายดีไหมครับแม่หมอ
สบายดี แล้ววันนี้เองมาเองมีอะไร
วันนี้ผมมาเยี่ยมแม่หมอเฉยๆครับเห็นไม่มีใครมาเที่ยวหาแม่หมอเลย แม่หมออยู่คนเดียวชาวบ้านไม่มาหาแม่หมอกันเลยเหรอแม่หมอ
ก็บอกแล้วไงข้าไม่เคยไปยุ่งกับชาวบ้าน
ดีเลยงั้นแม่หมอวันนี้ผม
เองน่ะไม่เคยเชื่อข้าเลย ข้าบอกแล้วข้าไม่เคยทำอะไรชาวบ้านเลย แล้ววันนี้เองมีอะไรถึงมาหาข้า
วันนี้นะครับ ผมเนี่ยตั้งใจซื้อของมาฝากแม่หมอเนี่ย แม่หมอชอบกินหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ
มันคืออะไรล่ะ
เนี่ย
ขอบใจเจ้ามาก
ผมแม่หมอ
แล้วทำไมวันนี้มาแบบคนเดียวล่ะ
วันนี้ผมแค่มาเที่ยวหาแม่หมอเฉยๆครับ แล้วทำไมแม่หมอตัวผอมจังแม่หมอ
กูก็เป็นคนแบบนี้แหละ
หรือว่าแม่หมอไม่ค่อยได้กินข้าวล่ะ
กูก็กินของกูปกติ
แม่หมอก็กินของที่ผมซื้อมาให้เลยแม่หมอ
รสชาติมันเป็นยังไงล่ะ
รสชาติมันออกคล้ายๆข้าวครับผม แม่หมอผมมีคนที่แบบอยากจะมารักษาก็แม่หมอแม่หมอพอรักษาได้ไหมแม่หมอ
ใครล่ะ
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวผมรอให้ผมพามาก่อน
นี่มันรสชาติแปลกๆ
อร่อยไหมแม่หมอ
รสชาติแปลกๆแต่ก็อร่อยดี
รสชาติไส้กรอกก็จะประมาณนั้นนะครับ ทุกคนแม่หมอ ก็ใจดีเหมือนกันนะทุกคนบางครั้งอะทุกคน ช่วงนี้ก็ ชาวบ้านก็ไม่ค่อยได้ยิน แบบ ของแปลกๆรอบบ้านชาวบ้านครับผมก็ชาวบ้านก็ไม่ค่อยได้ยินละช่วงนี้ ก็เงียบละเรื่องเนี้ยทุกคน ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะไม่รู้ว่า อาจจะไม่ใช้ฝีมือ
วันนี้คนเยอะผิดปกติ
ใช่วันนี้คนเยอะผิดปกติครับ
ปกติไม่ค่อยมีคน อีกอย่าง ช่วงนี้ข้าก็ไม่ค่อยอยู่ ข้าจะเข้าป่าตลอด
งั้นที่ผมอยากเจอแม่หมอผมต้องไปหาแม่หมอที่ป่าใช่ไหม
หาที่นี่ก็ได้ แต่เดี๋ยวข้าจะพาเองไปในป่า ข้าจะพาเองไปเก็บหัวกะโหลกคน เองอยากจะไปไหมล่ะ
ได้สิแม่หมอไปวันไหนดีแม่หมอ
เดี๋ยวรอเองว่างๆข้าจะพาไป
โอเคครับแม่หมองั้นตามนั้นเลยครับ
วันนี้ข้าไม่อยากจะไปไหน
เดี๋ยว
เพราะข้าไปมาแล้ว
อ๋อทุกคน
ฝนก็ตกข้าเลยไม่อยากออกจากบ้าน
เดี๋ยวแม่หมอเนี่ยจะพาผมไปเก็บหัวกะโหลกคนที่ตายทั้งกลมนะทุกคน
ว่างๆเองก็พาไอ้คนนั้นมาสิ
ได้ครับแม่หมอ
จะได้ไปด้วยกันทั้งสามคน
ได้ครับอ๋อพาท่านชายไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ มันชื่อท่านชายเหรอ
ใช่ครับแม่หมอ ท่านชายเป็นผู้มีบุญคุณกับผมมากๆเลยครับผมแม่หมอ
สงสัยมันนี่นิสัยดี
ใช่ครับแม่หมอ
แล้ววันนี้เองมาเองมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรครับแค่อยากมาเที่ยวหาเยี่ยม มาเยี่ยมแม่หมอเฉยๆครับ แล้วแม่หมอจะพาผมไปวันไหนเนี่ยวันจันทร์หรือวันอะไรเนี่ย
ก็แล้วแต่เอง เองมาหาข้าเมื่อไหร่ข้าจะพาเองไป
ได้ครับแม่หมอ เดี๋ยว เดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวผมก็จะว่างครับ
ข้าจะรอเอง เองมาเมื่อไหร่ข้าจะพาเองไป
ได้ครับแม่หมอที่นี่เสียงรถเยอะจังแม่หมอวันนี้
เองก็รู้แถวนี้บ้านมันเยอะ ข้าเพิ่งจะมาไม่นาน ข้าก็คุ้นชินกับที่นี่แล้ว
อ๋อ แล้วแม่หมอได้กลับไปฝั่งพม่าอีกไหมแม่หมอ
ฝั่งพม่า
ใช่ครับ
ตอนนี้ข้ายังไม่ได้กลับเลย
แล้วแม่หมอจะกลับตอนไหนเนี่ย
เดี๋ยวไว้รอที่นู่นเงียบแล้วข้าจะกลับไป
อ๋อ
แล้วเองน่ะจะกลับเมื่อไหร่
อีกสักพักหนึ่งก็ผมก็กลับแล้วผมกล่าววันนี้ไม่มีอะไรก็ อยู่บ้านเบื่อๆก็เลยแบบมาเที่ยวหาแม่หมอหน่อย
เดี๋ยวข้าก็จะพักผ่อนแล้ว วันนี้ข้าไม่ต้องทำอะไร
แล้วแม่หมอได้เข้าไปหาเก็บของป่าอีกหรือเปล่า
ข้าน่ะเหรอ
ใช่แม่หมอ
ข้าไม่ได้ไปเก็บของป่าหรอก ข้าเข้าไปในป่า ข้าก็ไปดูนู่นดูนี่นั่นแหละ
งั้นไว้พรุ่งนี้เดี๋ยว ผมมาหาแม่หมออีกโอเคไหมแม่หมอ
ได้ ข้าจะรอ เดี๋ยวข้าจะรอเอง
ได้ครับแม่หมองั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยนะแม่หมอ
เออ ได้
ก็ทุกคนครับพรุ่งนี้ก็ เดี๋ยวผมก็จะกลับไปเตรียมตัวตั้งแต่เย็นนี้เลยนะเดี๋ยวจะออกเดินทางกับแม่หมอ ไปเก็บหัวกะโหลกคนเพื่อมา แล้วแม่หมอจะเอาหัวกะโหลกคนมาทำอะไรครับ
ข้าก็มาทำพิธีให้สัมภเวสีไปเกิดไง
อ๋อ ถึงว่าดิ แล้วสัมภเวสีทำไมมันถึงติดตามแม่หมอล่ะ
บางตัวข้าก็เลี้ยงไว้เพื่อคอยรับใช้ข้า แต่ข้าก็ไม่เคยให้พวกมันไปทำร้ายคนอื่นหรอก
อ๋อ ถึงว่าดิ แล้วเมื่อกี้แม่หมอ ถึงว่าผมเห็นแม่หมอเทน้ำแดงใต้ถุนบ้านเทไปทำอะไรครับ หรือให้สัมภเวสี
ข้าก็ให้กุมารทองที่คอยอยู่กับข้านั่นแหละ
อ๋อ ทุกคน แม่หมอเลี้ยงกุมารด้วยนะทุกคน
ข้ารู้ตั้งแต่เอ็งมาแล้ว ข้ารู้ตั้งแต่เอ็งขับรถมาแล้ว
ใช่เหรอ
ถ้าข้าไม่มีกุมารทองข้าก็ไม่รู้หรอก
แล้วแม่หมอไม่ออกไปนั่งข้างล่างใต้ถุนบ้านล่ะ
ข้าบอกแล้วไงข้าจะนอนพัก
แล้วผมมากวนไหมเนี่ยแม่หมอ
ไม่หรอก วันนี้เอ็งมาเอาของฝากมาให้ข้า ข้าก็ต้องขอบใจ
ไม่เป็นไรครับแม่หมอ ผมเต็มใจซื้อมาให้แม่หมอ อย่าง
เพราะชาวบ้านแถวนี้ไม่ค่อยมาหาข้าหรอก ถ้าไม่มีอะไรก็จะไม่มา นอกจากมีเรื่องให้ช่วย
อ๋อทุกคน แม่หมอก็บางครั้งก็คอยช่วยเหลือชาวบ้านอยู่นะทุกคน ผมเห็นวันก่อนอะเห็นแม่หมอไปทำพิธีอะไรให้ชาวบ้านก็ไม่รู้นะ เห็นชาวบ้านกลุ่มหนึ่งมาเรียกแม่หมออยู่ทุกคน แล้วแม่หมอไปทำพิธีอะไรให้ชาวบ้านนะวันนั้นอะ
เขาบอกว่าในบ้านมีสัมภเวสี ข้าก็เลยไปไล่ให้
แล้วมันออกไหมแม่หมอ
ออกไปแล้วนะสิ อีผีพวกนี้มันอยู่ทั่วไปหมดแหละ
อ๋อ งั้นแม่หมอเดี๋ยวผมก็จะไม่กวนละ เดี๋ยวสักพักผมก็น่าจะเดินทางกลับแล้วแม่หมอ
ได้ได้
เดี๋ยว
ข้าก็จะนอนแล้วเหมือนกัน
พรุ่งนี้ผมเตรียมตัวแล้วก็มาเดินทางมาหาแม่หมอเลยนะ
ได้ เดี๋ยวข้าจะรอเอง
เดินทางไกลไหมแม่หมอไปเก็บหัวกะโหลกคนเนี้ย
มันก็ไกลอยู่นะ
แม่หมอ รู้จักตะลุงเฒ่าไหมแม่หมอ
ตาลุงเฒ่าน่ะเหรอ
ใช่เขาก็มาจากฝั่งพม่าเหมือนกัน
ข้าก็ได้ยินมา แต่ข้ายังไม่เคยเจอมันมาเลย
เห็นตะลุงเฒ่าเนี่ยมาจากฝั่งพม่าเลยนะ อาจจะอยู่หมู่บ้านใกล้กับแม่หมอก็ได้
มันเป็นยังไงข้าก็อยากรู้เหมือนกัน
เดี๋ยวผมจะพาแม่หมอไปเจอสักทีหนึ่ง ไอ้ตะลุงเฒ่าเนี่ยมันไล่กาดมันชอบทำอะไรคืนแม่หมอ
คนอย่างมันก็ต้องเจอคนอย่างข้านะสิ
งั้นแม่หมองั้นผมขอตัวแล้วแม่หมอ ผมไม่กวนแม่หมอละ โอเคทุกคน
ได้
แม่หมองั้นไว้เจอกันพรุ่งนี้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราจะไม่กวนแม่หมอกันละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องออกเดินทางแต่เช้าเลยนะทุกคน เพื่อพาแม่หมอเนี่ยไปเก็บหัวกะโหลกมนุษย์ที่ตายทั้งกลมไปนะทุกคน ไป ไว้เจอกันคลิปหน้านะผม ขอสวัสดีนะครับผม อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไปด้วยนะทุกคน ไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับผมทุกคน สวัสดีครับ